หาแนวกินก่อนพี่น้อง หาหมู หาหมูไปกินแลง ค่ำแล้ว หมูทางพี้เพิ่นถืกเด้ บ้านนาด่านนี่ 120 โลหนึ่งน่ะ หมูน่ะ บ้านเฮา 160 เนาะ ผิดกันหลายๆ กับบ้านเฮา <laughs> บ่ได้ส่ง ไปไล่ส่งเอาบักคักแหล้วเนาะ บาดทีนี้บ่ได้ส่ง บ่ได้โพสต์โดน เป็นจั่งใดน้อพี่มาร์ค เฮ็ดงานกับระบบคอมพิวเตอร์ ระบบหุ่นยนต์เนาะ ก็สิเอาการอยู่นั่นล่ะ เฮาบ่ได้โพสต์ ลืมมื้อเน็ตเบิด พี่น้องเอ้ย ลืมมื้อเน็ตเบิด เน็ตเบิดมื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นจั่งค่อยเติมว่ากันใหม่ <laughs> อย่านั่นหลายเด้อ พี่มาร์คเอ้ย ลืมมื้อเน็ตเบิด สว มันเป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> เลยบ่ได้โพสต์ โพสต์แต่มื้อเช้านี้ ออกบ้านมาก็เลยบ่ได้โพสต์กันเลย เป็นจั่งใดแน่น้อหมู่ก็ได้ ปานว่าเฮาบ่มีเน็ตนี่ โอ้ย ปานว่าคนตาบอดวะ ปานว่าคนหูหนวก เปิดไปไสก็บ่ได้ รอแต่หมู่โทรเข้ามาอย่างเดียว <laughs> โอ้ย อย่าหาเฮ็ดเด้อบาดทีนี้ ผู้ใดก็ได้ อย่าหาเฮ็ดคือของยายทูนเด้อ บ่ได้เว้านำหมู่นี่ บ่ได้เว้านำไผเลย มื้อนี้บ่ได้คุย ชวนคุยกันเลย ไปฮอดเฮือนพู้นแล้ว มันสิตึงตังตึงตัง มีเวลาบ่ล่ะ เฮ็ดแนวกินแล้วสิบ่อยากนอนซะบ่ คุยกันซำซาเพิ่นมาเนาะ เพิ่นลงไปหาแนวกินอยู่ บ่ลงไปดอก เคิกคุยกัน มื้อนี้บ่ได้คุยกัน มื้อนี้เคิกคุยกัน นั่งคุยกันดีกว่า ให้เพิ่นไปหาโลด เพิ่นอยากได้อิหยังก็ได้ เนื้องัว เนื้องัวก็ถืกกว่าอยู่บ้านเฮา เพิ่นฆ่ายามมื้อแลงอยู่ทางนี้ มาแล้ว เอ้า ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มาแล้ว
เอา 200 เลย
โอ้
ได้โล 7 ขีด
จะแม่นซื้อหลายคักเนาะ อยู่สามคนซื้อกันว่าซั่น แนวกินเพิ่น ซุมื้อ ซุมื้อ ซื้อไปแปน บาดนี้ก็สิไคดอก ซื้อไปใส่ตู้ไว้ให้ลูกกิน เอ้า ตามนี้ล่ะพี่น้อง